สาวน้อยยูกิ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มีคุณแม่แฟนเพลงแฟนหมอลำเพิ่นถามฝากมาถามทางช่อง
จ้ะ
YouTube แม่ไฝ
ค่ะ
อยากรู้อาการขาพลิกขาแพลงของอีหล่าเป็นจั่งใดแหน่แล้ว
อ๋อ ตอนนี้ไคแหน่แล้วค่ะ อีพ่ออีแม่ พี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงเด้อค่ะ เพราะว่า อั่น อีพ่อนวดให้อีหล่าแล้วล่ะค่ะ บัดนี้ อั่น มันพลิกลงซื่อซื่อจ้า บัดนี้มันพลิกคราวเดียว บัดนี้มันเซาเคล็ดแล้วจ้า
ไปเฮ็ดจั่งใดจั่งให้มันพลิกแม่คือบ่รู้แม่ไฝคือบ่รู้ว่าอีหล่าขาพลิก
อ๋อ
คือจั่งใด
อั่นพ่อเอาลงร้านเนาะค่ะแม่ บัดทีนี้ อั่น เต้ยลาแล้วแล้วเสร็จปึ๊บ บัดนี้มันโดดลงเลยแหมค่ะแม่ พื้นมันต่างระดับกันแหมจ้ะ
ค่ะ
พื้นต่างระดับบัดนี้ส้นสูงมันสูงเนาะจ้าแม่ ประมาณ6 นิ้วครึ่งนี่ล่ะแม่
จ้า
บัดนี้มันพลิกลงวึบ โดดลงไปเล็บถูกดิน โอ้ เจ็บว่าซั้นแม่ ย่างต่อก็สิบ่ได้ อีพ่อก็พยุงมาเอาแหมแม่
ตอนหลังจากเต้ยลาตอนสิลงมาจากเวทีแม่นบ่ลูก
จ้าแม่ มันก็เลยพลิกลงเลย
อ๋อ
บัดทีนี้ก็นวดน้ำมัน นวด บัดนี้นอนพักจักมื้อหนึ่งก็เซาแล้วล่ะแม่ นี่เซาแล้วค่ะ แล่นเล่นดื้อได้แล้วล่ะแม่
ตอนนี้ย่างได้ปกติแล้วแม่นบ่ลูก
จ้า ได้ปกติแล้วค่ะ
เวลาฟ้อนเวลาหยังอยู่เทิงเวทีมันยังขัดๆเคืองๆอยู่บ่ขัดบ่
บ่จ้าแม่
อืม
แต่ว่าก็หั้นวีห่าลางมื้อ อั่น เมื่อวานนี้ อั่น ทั้ง อั่น รองเท้าพลิก ทั้งตรงนี้เคล็ดพร้อม เพราะว่าเล่นฉากห้านำอ้ายเนาะค่ะ บัดนี้อ้ายเล่นแรง <laughs> เล่นแรงมันก็เลยเคล็ด มันเคล็ดซุมื้อล่ะค่ะ มันก็เลยชินแล้วแหมแม่
อ๋อ เดี๋ยวนี้บ่เป็นหยังแล้ว
จ้า เดี๋ยวนี้บ่เป็นหยังแล้วค่ะ
ฝากความคิดฮอดหาพี่น้องเราแหน่พี่น้องเราเทิงอยู่เมืองนอกเทิงอยู่เมืองไทย
จ้า
แฟนเพลงแฟนคลับของอีหล่าเข้ามาคอมเมนต์ในช่องแม่ไฝหลายหลายเคยเข้ามาอ่านในช่องแม่บ่
อ่านค่ะแม่เบิ่งอยู่ค่ะ
นั่น
เบิ่งทุกคอมเมนต์จ้า
อ่านอยู่เด้อพี่น้องเด้ออีหล่าเข้ามาอ่านให้อยู่คอมเมนต์น่ะ
<chuckles>
ฝากความคิดฮอดหาเพิ่นแหน่ลูกพี่น้องที่อยู่ต่างแดน
ค่ะ อีพ่ออีแม่พี่น้องที่นะคะเป็นคนไทยแต่ว่าไป เฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศก็สู้สู้เด้อจ้า อีแม่มีโอกาสกลับไทยก็มาหาหล้าแหน่เด้อค่ะ <chuckles> มาหาหล้าแหน่เด้ออีพ่ออีแม่นะคะ เดี๋ยวพ้อกันจ้า ก็ขอบคุณหลายหลายขอบคุณทุกความห่วงใยนะคะ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุน ขอบคุณทุก ความเมตตา ความรัก ความเมตตานะคะ ที่มอบให้อีหล่ามาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณซุผู้ซุคนค่ะ <chuckles>
พี่น้องเทิงอยู่เมืองไทยเทิงอยู่ต่างแดนนั่นล่ะเนาะลูกเนาะที่เป็นกำลังใจให้ยูกิเพ็ญผกากาให้พี่น้องเจริญรุ่งเรืองมีโอกาสก็มาเบิ่งอีหล่าเล่นหมอลำเรื่องสู่เบิ่ง
จ้าแม่ จ้า
ลำเรื่องสอดแจ้งช่วงนี้งานก็มีแหน่อยู่ดอกเนาะลูกเนาะ
แม่นค่ะแม่
เดือนเมษาก็มีงานเข้าใหม่พร้อม
จ้า
เอาแม่ไฝขอขอบใจยูกิหลายๆเด้อลูกเด้อ
ขอบคุณแม่คือกันเด้อค่ะ